ผมนายทม ไชยบัน บ้านเลขที่176หมู่1ตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร แต่ ผมกินมันนี่คือยังไข้ในจังหน่อยนะปวดแข้งปวดขา
แต่ก่อน เป็นโรคหยังบ่มีหยังร่างกาย
ผมเป็นความดัน
เป็นความดัน
กับปวดขา
ปวดขา
สองอย่าง
ครับแต่ว่าไปไสมาไสก็ยากจั่งซี้
เนี่ย
เฮ็ดเวียกเดะ
เฮ็ดเวียกก็ลำบากเลยจังหน่อย
ลำบากแหน่จักหน่อย
ช่วงนั้น
ครับ
แต่พอมากินยานี่ก็ไข้ในขึ้นในจังหน่อย
ไคแหน่จักหน่อย
ไข้จังหน่อย
ครับกินเบิดหลายปานใดล่ะ
กินเบิดกล่องหนึ่งแหละครับ
กล่องหนึ่ง
เบาโตไปจังหน่อย ผิวก็ รู้สึกว่าเกลี้ยงกันจังหน่อย
เกลี้ยงจักหน่อย
หน้าตาก็สดใสจังหน่อย
สดใสจักหน่อยขาเดะ
ขาก็ลดลงเคยปวดก็เคยก็เบาลงไป
จากที่เคยปวด บัดนี้กินเข้าไปกล่องหนึ่งแล้ว มีความแตกต่างร่างกายนี่เบา
เบาโต
เบา
นอนก็ สบายนอนหลับดี
ครับ อืม
เบาโตดี กินข้าวก็
แซ่บ
แซ่บ
เฮ็ดเวียกได้
เฮ็ดเวียกก็บ่หนักก็บ่เมื่อยบ่ค่อยเมื่อย
ก็บ่เมื่อยบ่ค่อยเมื่อยปานใด จั่งสิเซา
ผมกินยานี่ผมกรีดเกิดแล้วเลยนี่ยาง700ต้น800ต้นนี่
700ต้น800ต้น
ครับ กรีด
มื้อสาวเดียวนี่
เช้าเดียวเลย
สาวเดียวเลย
กรีดตอนแรกกลางคืน
บ่ายมามาหยอดกรดเองอีก
น้ำเกินย่อยก็ดีอีก
อ้อ
ยาง700-800ต้นนี่ผมเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดคนเดียว
ครับตอนนี้นะ
ตอนนี้
แต่ก่อนเดะครับ
แต่ก่อนยังเฮ็ดบ่ได้
ยังเฮ็ดบ่ได้
<laughs> พอกินยาเฮ็ดได้
<laughs> แต่ก่อนนี่ได้อยู่จักหน่อย
ได้จักหน่อย
สองสามแถวนี่คือ
ช่างแถว
นั่งซะก่อน
นั่งอยู่ก่อน
ครับ เพราะว่ามันสกัด
แบบคล้ายๆแบบเขาเลย
แล้วเข้าเลย
แบบเขาเลย
กินง่าย
กินง่ายบ่มีขมมีคืนกิน
<laughs> บ่มีของมีคืน
<laughs> บ่มีกินง่ายแบบกินเขา
ที่ แรกกินหลายบ่ที่แรก
กินทีละช้อน
กินทีละช้อนใส่
บ่ได้กั้นใจมันกินง่ายๆกินสบายยาบ่ได้กั้นใจกินแบบ
บ่ได้เคยกินง่ายๆ <laughs> บ่ได้ขมบ่ได้คืนคือเหล้านี่
มันบ่ได้ขมได้คืนคือเรากิน
เขานี่มา
แต่ว่าถ้าคนอยากกินยานี่นั่น ที่ปวดแข้งปวดขาเลย กรรมกรเฮ็ดงานหนักๆนี่
อืม
หันมากินยาเนี่ย มันจะช่วยได้เป็น หลายเติบอยู่ครับ
ครับ
ยาเนี่ยนะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะ
ผลิตภัณฑ์ยาเนี่ยนะ
ครับ
ผมนี่60 ปีนี่ ยาง800ขีดเอง
ย่าง 800 กรีดเอง
700-800 เนี่ย ขีดเอง ทำเอง
ครับ
บ่ได้จ้างคนงาน
บ่ได้จ้างคนงาน
ฮะ เดี๋ยวผมถอดเฉยเบิ่งก็ได้ร่างกายผม
<laughs>
แต่ก่อนดูคางมันผู้ ที่ว่ายากินยาเนี่ยมันอ้วนขึ้นจักหน่อย เปลี่ยน
กระดูกข้างนี่บ่
ซี่โครง
ซี่โครง
มันผู้
มันฟู
พวกกินยามันสิอ้วนขึ้นจักหน่อย เต็ม
ครับเต็ม
เหมือนกับคนอายุ 40-50 ปีเลยเด้นี่ แข็งแรงดี
แข็งแรงดีครับแม่นอยู่เดี๋ยวเบิ่ง
ขึงขัง เออเดี๋ยว
ยังคิดยังบ่ฮอด
เออ
60นะ
เออนั่นแหละ
ยังหน้าตา
แข็งแรงดี
แกยัง
อันใดคิดว่ายาเนี่ยถ้าพูดอยาก
เมื่อเปรียบเทียบ เมื่อเปรียบเทียบกับคุณภาพของมัน
ถ้าเปรียบเทียบกับคุณภาพที่กินเนี่ยผมมีคุณค่านี่ผมว่าบ่แพงจำนี่นะราคาจำนี่พอกินสามารถกินได้
ขวดหนึงกินได้โดนบ่ครับ
ขวดหนึ่งกินสามารถกินได้เป็นเดือนครับ
เป็นเดือน
เดือน
คุ้มค่า
คุ้มค่า
กินจักเทื่อมื้อหนึ่ง จัง
มื้อหนึงนี่ถ้าให้กินนะกินวันมื้อละสองครั้ง
สอง
เช้าเช้าเย็น
ก่อนอาหาร
ก่อนอาหารก่อนนอนก่อนนอน ทาก่อนนอน
สามารถ
หลับดี
นอนหลับดีนอนหลับสบายเลย
หลับสบาย
ฝัน
ตอนเช้ากินข้าวไปจักหน่อยช่วยจักหน่อยก็หิวข้าวจักหน่อย
ครับ
ถ้ากิน ยามมื้อแลงตอนสินอนก็กินข้าวจักหน่อย
ครับ
จักเล็กจักหน่อยก็อยากนอนง่วงนอน ดีจริงๆจ้าเด้อ
<laughs>
ไปจากซื้อกินโลเด้อสุดยอดแล้วยาดีนะ
ก็ถือว่าราคาก็บ่แพง
ราคาบ่แพง
ครับมาใส่